สบายดี ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องต้น Channel มื้อนี้เราสิพาท่านมาย่างเลาะชมบรรภาพบรรยากาศ อยู่ในงานตลาดนัด Chilling Park อยู่ที่ห้าง
Chilling Park ร้านอาหารและเครื่องดื่ม
พากซันเนาะ อ่า อยู่ในงานก็สิมีกิจกรรมหลากหลายเนาะคือที่ดังที่เราเห็นนี่แหละ
มีฟูด มีบูธอาหารมีร้านเสื้อผ้าหลากหลาย
จะมีร้านเสื้อผ้า
มีร้านเสื้อผ้า
มีเสื้อผ้าเด็กน้อยและเครื่องผู้ใหญ่เนาะ
ร้านเสื้อผ้า
ม
เป็นเครื่องผู้ใหญ่
ี
เครื่องเด็กน้อย
กิจกรรมหลากหลายเนาะ
โดย
มีร้านเบียร์เนาะ ทางหน้าก็สิเป็นบูธเบียร์ลาวเนาะ เป็นร้านอาหารเนาะ
ม
เฉพาะนั่งกินนั่งชิลเนาะ
ี ขายรถ
นี่ก็แม่น
ถีบ
อ่า
รถถีบ
ร้านขายรถถีบเนาะ รถถีบเสือภูเขา
ร้านอาหาร
อ่า สังเกตเห็นว่าคนกำลังเริ่มมาเนาะ ช่วงนี้มันเป็นประมาณค่ายสาม สามสี่โมงหรือสี่ห้าโมงแลงนี่แหละเนาะ
คอนโดมิเนียมข้างหลัง
ด้านหลังเป็นตึก
ตึกพักซั้นเนาะ
อ่า อพาร์ตเมนต์เนาะ ติดกับห้าง Pakson Laos เอ่อ ทางด้านข้างอยู่ก้ำขวามือนี่ก็สิแม่นบูธอาหารเนาะ บูธอาหารอ้อม อ้อมรอบเลยของอยู่ในงานนี้เนาะ มีบูธ อ่า อย่างก็สิแม่นบูธขายน้ำปั่นเนาะ บูธขนมโดนัท
แม่น
อ่า โดนัท
บูธขนม
อ่า
โดนัท บูธ
คนกำลังเริ่มทยอยมาเนาะ
น้ำปั่นดอกไม้
อากาศดี ช่วงนี้อากาศฟ้ามืดครึ้ม อากาศบด อากาศเย็นๆ
ย่างย่างเข้าไปเบิ่งภาพบรรยากาศข้างในนำกัน
ก็บ่ร้อนปานใด
อืม
อ่า เบียร์ลาว เบียร์ลาวเป็นผู้อุปถัมภ์เนาะ อ่า สปอนเซอร์หลักเนาะ เบิ่งป้ายเบียร์ลาว อ่า เบียร์ลาวเนาะ เบียร์ลาว ทุกสถานที่ทุกงานเนาะก็มีเบียร์ลาวเนาะ อ่า นี่แม่นร้านนั่งกินเนาะ นั่งดื่มเนาะ อ่า ขอขอบใจเนาะที่รับชมวิดีโอเนาะ อ่า อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ กด Subscribe และกดติดตามเนาะ เป็นกำลัง